ตัวนี้อยู่ที่ช็อตตัวนี้ถอนสอยบัวเก่งมาก โอ้เก่งจังเลย นี่เต้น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 น่ะเต้นเต้น เต้นละค่ะ
นี่นะฟักทองฟักทอง
โอ้โห ให้ให้ดีๆนะเจ๊อย่าให้น้องโมโห <laughs> อย่าหลอกน้องนะน้องโมโหนะ
อ้าวถอยมา ถอยออกมาหน่อย
อืม เล่นนะเล่นกับเจ้านายโอ้
เอาสตางค์
ตังเข้าปากไปแล้ว
เออบ่เข้าหอสตางค์ยังอยู่ใต้
เออตังบอกเข้าแล้วนะตังยังอยู่
เอ๊ะ แหละ
สตางค์ยังอยู่เอาแต่มา
ตังยังอยู่ ได้จะได้
เงียบเออเก็บตังค์ไว้ให้เจ้านาย โอ้จะเอาอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันพอดูจะได้ตัวผู้ตัวแม่นี่ อันนี้ให้อย่าแม่ โอ้ที่สนนางล้ำแล้วสนจ้างไปยัง <laughs> ป้าลิมหายไปไหน
ป้าลิม
<laughs>
ก็ว่า ก็เลยเดินเดินเดินตามขบวนไปแล้วก็
ยังไม่กลับได้ตังค์อยู่เรื่อยๆไม่กลับเย้ ยิ้ม อ๋อเกาะหูไว้มันก็จะยิ้ม นี่อย่างเตียน มนุษย์เนาะ มนุษย์นี่แหละควบคุมได้ทุกอย่าง เออเรื่องนี้มาจากเขาไม่ให้สนนางล้ำกันเลย